วันนี้ประเทศไทยของเราได้เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วคืออาหารไม่ปลอดภัย จะมองว่าเป็นความเท่าเทียม คือมองในแง่ดี แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนเราก็ทำได้ทำอาหารปลอดภัย อาหารใกล้ครัว จะอยู่ในเมืองเล็กเมืองใหญ่เราก็สามารถทำได้ นั่นคือการเพาะเห็ดเพื่อเป็นอาหารที่ปลอดภัยของเรา ได้จำนวนมากอย่างนี้แหละครับ หลังจากบริโภคกันในครัวเรือนเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีเหลือ เราก็สามารถที่จะแปรรูปหรือว่าบรรจุเป็นหีบห่อส่งออกขายข้างๆบ้านก็พอ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นี่คืออาหารปลอดภัยที่จำเป็นสำหรับทุกครัวเรือนในยุคนี้ เหลือมาก สามารถแปรรูปเป็นแหนมเห็ดอย่างนี้แหละครับ ของปลอดภัย